สวัสดีครับ ผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน ผมมโนบำรุง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าไม้ลาย มาพบท่านทางวิดีโอวันนี้ ศุกร์ที่ 8 มกราคม 2564 ด้วยความรักความเป็นห่วงนักเรียน บุตรหลานของท่านทุกคน ในสถานการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่โรงเรียนต้องปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 ในระยะเวลาดังกล่าวนี้ ทางโรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ ทางโรงเรียนบ้านท่าไม้ลาย จึงได้จัดการเรียนการสอน โดยนักเรียนทุกคนทุกชั้นเรียนรู้อยู่ที่บ้าน ซึ่งการจัดการเรียนการสอนได้จัดแบ่งตามความเหมาะสมตามช่วงวัย และบริบทของแต่ละครอบครัว โดยแบ่งออกเป็น 4 ระดับดังต่อไปนี้ 1. ระดับชั้นอนุบาล นักเรียนอยู่ในช่วงวัยของการเตรียมความพร้อม ต้องอาศัยการดูแลจากพ่อแม่ผู้ปกครอง ได้มอบหมายให้ครูประจำชั้น จัดทำใบงานและเรียนรู้ตามแบบฝึก และนัดหมายการรับส่งใบงานในทุกวันศุกร์ 2. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นช่วงวัยที่ฝึกเขียน ฝึกอ่าน นักเรียนยังเล็กอยู่ ผู้ปกครองต้องคอยช่วยกวดขันดูแล ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ให้คิดเลขทุกวัน ได้มอบหมายให้ครูประจำชั้น ประจำวิชา ด้วยการมอบหมายงานตามแบบเรียน แบบฝึก และใบงาน จึงขอความร่วมมือผู้ปกครองเป็นพิเศษ ได้ช่วยกวดขัน ให้นักเรียนได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียน เรียนรู้ ในช่วงตอนเย็น ตอนค่ำ ก่อนนอน หลังจากที่ท่านเลิกงานแล้ว 3. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นวัยที่นักเรียนอ่านเขียนได้แล้ว ดูแลตนเองได้ระดับหนึ่ง จึงได้มอบหมายให้ครูประจำชั้น ประจำวิชา มอบหมายงาน การจัดการเรียนรู้ตามตารางเรียนรายวิชา โดยใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่นเรียนทาง DNTV ใช้แบบเรียน แบบฝึก และใบงานให้เหมาะสมกับช่วงวัย และสภาพความพร้อมของที่บ้านของนักเรียนแต่ละคน 4. ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้มอบหมายให้ครูประจำชั้น ประจำวิชา มอบหมายงาน และการเรียนรู้ด้วยระบบออนไลน์ และเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งครูสามารถจัดการเรียนรู้ตามตารางเรียนด้วยช่องทางออนไลน์ต่างๆได้ ทั้งนี้การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระหว่างวันที่ 4 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 นี้ยังคงมีนักเรียนหลายคนหลายครอบครัว อยู่ในพื้นที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และสัญญาณอินเทอร์เน็ต จึงได้มอบหมายให้ครูได้ติดตาม เยี่ยมบ้าน นัดหมายนักเรียน และมอบภาระงานการเรียนรู้ให้ทั่วถึงอย่างเต็มความสามารถที่คุณครูจะทำได้สำหรับนักเรียนในวัยที่จะต้องดื่มนม ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในช่วงที่หยุด 20 วันทำการ ก็ได้ให้ผู้ปกครองมารับนมจากครูประจำชั้นตามวันและเวลาที่โรงเรียนได้นัดหมายสำหรับอาหารกลางวันของนักเรียน ซึ่งโรงเรียนได้รับงบประมาณอุดหนุนจากท้องถิ่น ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายหัวละ 20 บาทต่อวันนั้น ในช่วงหยุดพิเศษจากสถานการณ์โควิด -19 นี้ เป็นเวลา 20 วันทำการ และโรงเรียนชดเชยให้อีก 3 วันในวันเสาร์จากสถานการณ์โควิด -19 ครั้งแรกรวมเป็น 23 วัน เป็นเงิน 460 บาท ได้นัดหมายการจ่ายเงินให้นักเรียนในวันศุกร์ที่ 15 มกราคม 2564 พร้อมกับการรับส่งใบงานตามตารางนัดหมายของแต่ละชั้นเรียน สุดท้ายนี้ด้วยความห่วงใยในสุขภาพของนักเรียนและผู้ปกครองทุกคน ทางโรงเรียนขอให้ทุกคนได้ระมัดระวังและป้องกันตนเอง ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างในการพบปะพูดคุย ปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข และในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2564 นี้ โรงเรียนบ้านท่าไม้ลาย ขอน้อมนำอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือ ตลอดจนคุณพระศรีรัตนตรัยได้ปกป้องคุ้มครอง รักษาทุกท่านให้มีความสุขตลอดไป ขอให้เราได้ปลอดภัยไปด้วยกันทุกคน สวัสดีครับ